เงินออมจะงอกเงยได้เมื่อนำไปลงทุนให้ถูกที่และออมอย่างสม่ำเสมอนะคะ เหมือนกับคุณน็อตอัตโชติพิเชษวรกุลที่เก็บออมในกองทุนรวมแบบ ดี ซี เอ ได้รับผลตอบแทนรวมเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาไม่ถึง ห้า ปีค่ะ สวัสดีค่ะคุณน็อตคะ
สวัสดีครับ
คุณน็อตเองอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ทำงานเป็นพนักงานประจำ ทราบว่าได้รับการปลูกฝังเรื่องของการออมมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ตอนนั้นได้รับการสอนอย่างไรบ้างคะ
คุณแม่ก็ให้เป็นค่าขนมนะครับ แล้วก็บอกเราว่าเงินค่าขนมเนี้ยถ้าเราใช้เหลือเนี่ยก็เอาไปฝากธนาคาร หรือไม่ก็เอามาฝากแม่ไหม และแม่ก็จะให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ย
ก็ชินกับการเก็บออม ชินกับการได้รับผลตอบแทนมาตั้งแต่เด็กๆเลย คุณน็อตเรียนจบวิศวกร แล้วก็ไปเรียนต่อทางด้านการเงินมานะคะ พอเริ่มทำงานแล้วเนี่ยก็เริ่มลงทุนมากขึ้นนะคะ ตอนนั้นเริ่มลงทุนอะไรคะ
สนใจในเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นครับ พอตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ศึกษาอย่างลึกซึ้งอาศัยฟังข่าวสารข่าวลือ แล้วเราก็ตัดสินใจซื้อหุ้นตัวนั้นๆเลย ก็ขาดทุน ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
มีการสูญเสียเงินไปบางส่วนเนี่ย คุณน็อตทำอย่างไรคะ
คิดซะว่ามันเป็นบทเรียนราคาแพงในชีวิตครั้งหนึ่งครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยช่วงทำงานก็จะมีให้ซื้อกองทุนพวกประเภท แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เพื่อลดหย่อนภาษี ก็เลยเริ่มสนใจศึกษาลงทุนในกองทุนประเภทปกติไปด้วยเลยครับ
ตอนนั้นเวลาศึกษากองทุนเนี่ยคุณน็อตเองพิจารณาจากอะไรคะ
หาอ่านข่าวจากใน Facebook Fanpage หรือไม่ก็ YouTube Channel เขาจะออกบทวิเคราะห์หรือมานั่งวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ก็ไป search หาในอินเทอร์เน็ตว่ามีกองทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไหนบ้าง ที่ลงทุนในอุตสาหกรรมหรือประเทศที่เราสนใจครับ เข้าไปดูว่าเขามีนโยบายการลงทุนยังไงบ้าง ประกอบกับเช็คผลการดำเนินงานในอดีตที่ผ่านมาของกองทุนนั้นๆครับ แนวความคิดผมเองก็คือผมไม่อยากจะเชื่อใจกองทุนเพียงกองทุนเดียว ผมก็จะตัดลง สอง กองทุนทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหรือประเทศไหนที่ผมสนใจ
ค่ะ ก็เป็นการลดความเสี่ยงด้วย
ใช่ครับ
คุณน็อตเองหลังจากที่เลือกกองทุนแล้วก็มีการแบ่งเงินไป ดี ซี เอ ก็คือการลงทุนเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยใช้วิธีการอย่างไรคะ
ตัดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ละเดือนนะครับ คือเราไปเซตเลยว่าทุกวันที่เท่าไหร่ที่เงินเดือนเราออกเนี่ย เราตั้งไว้เลยว่าเราจะโอนเงินเข้าไปในบัญชีที่เราผูกไว้กับบริษัทหลักทรัพย์ที่เราตั้ง ดี ซี เอ ไว้ครับ ช่วงอายุประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ย เราน่าจะรับความเสี่ยงได้มากหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบ่งออก สอง ประเภทกองทุนใหญ่ๆนะครับ ก็คือกองทุนรวมตราสารทุนในหุ้นต่างประเทศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับกองทุนรวมตราสารหนี้ในต่างประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ตอนนั้น ดี ซี เอ อยู่นานไหมคะ แล้วก็ผลตอบแทนที่ได้เป็นอย่างไรคะ
ตลอดระยะเวลาที่ทำงานเลยครับ ประมาณ สาม ปีครับ ก็คือ ดี ซี เอ ทุกเดือนเลย จนกระทั่งสอบได้ทุนไปเรียนต่อทางด้านนักบินครับ ก็คือเลิก ดี ซี เอ พอมีโอกาสกลับมาทำงานประจำใหม่เนี่ย จากวันแรกที่ ดี ซี เอ เลยก็ประมาณ ห้า ปีครับ ผลตอบแทน รวมเฉลี่ยเลยทั้งกองทุนตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนะครับก็ประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
คุณน็อตเองอยู่ในวัยเริ่มทำงานนะคะ แล้วก็สนใจในการลงทุนแบบ ดี ซี เอ มาโดยตลอดนะคะ คิดว่าการลงทุนแบบ ดี ซี เอ นี่มีประโยชน์อย่างไรคะ
ใช้เงินลงทุนได้ตามที่เราต้องการนะครับคือแต่ละเดือนเนี่ยเราก็ทยอยลงไปข้อดีก็คือเราสามารถเฉลี่ยต้นทุนได้ทุกเดือนแล้วก็ส่วนตัวผมคิดว่าประมาณสามปีขึ้นไปครับผลตอบแทนที่ได้เนี่ยผมคิดว่าสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ครับ
เราทำงานหาเงินมาอย่างยากลำบาก ถึงคราวให้เงินทำงานแทนเราก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณน็อตมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ค่อยมีเวลาและสนใจอยากลงทุนอย่างสม่ำเสมอในกองทุนรวมจะมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับที่ไม่มีเวลานะครับแล้วก็สนใจในการลงทุนในกองทุนรวม เราสามารถที่จะเลือกลงทุนในกองทุนรวมที่ตรงกับความต้องการของเรา แล้วก็มีช่องทางในการซื้อขายเนี่ยตรงกับไลฟ์สไตล์แล้วก็จังหวะชีวิตของเราครับ ผมมี สาม เรื่องต้องรู้ ก่อนการลงทุนสม่ำเสมอในกองทุนรวมแบบ ดี ซี เอ มาแนะนำให้ทุกท่านครับ หนึ่ง รู้จักรายละเอียดกองทุนรวม ประเภทของกอง การบริหารเป็นแบบไหน แล้วก็นโยบายการลงทุนเนี่ยลงทุนอะไร จำนวนเงินขั้นต่ำในการลงทุนเป็นเท่าไหร่ ค่าธรรมเนียม ค่าบริหารจัดการและอื่นๆ รวมไปถึงระยะเวลา และก็ความถี่ในการลงทุนที่ท่านนักลงทุนอยากจะลงทุนในกองทุนรวมนั้นๆครับ สอง รู้จักผู้ให้บริการซื้อขายกองทุนรวม ไม่ว่าจะเป็นทางธนาคารก็ได้ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม ที่เราเรียกว่าบลจ.ก็ได้ หรือซื้อขายผ่านโบรกเกอร์ก็ได้เช่นเดียวกัน และปัจจุบันนี้ยังมีการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ นอกจากนี้บางโบรกเกอร์ยังมีบริการที่ปรึกษาการลงทุนให้เราด้วย สาม รู้จักโปรแกรมซื้อขายกองทุนรวมผ่านแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus อันดับแรกเนี่ยเราก็ไปเปิดบัญชีออนไลน์กับตัวแทนซื้อขายกองทุนรวม เสร็จปุ๊บเราก็มาเลือกลงทุนอย่างหลากหลายเลยนะครับ ตั้งคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าได้ คำสั่ง ดี ซี เอ ก็ได้ และเราสามารถที่จะติดตามผลรวมของการลงทุนนะครับ ได้ในหน้าเดียว ลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิด ใครๆก็สามารถเริ่มต้นได้ครับ เพียงแค่ศึกษาการลงทุนเอาไว้ให้มากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้ข้อมูลอย่างเพียงพอแล้ว เราจะกลายเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท set ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช happy money อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ